เข้าทะเลแบบนี้
ไปบกไปเกินครึ่งแล้วค่ะอยู่ภูมิไปแล้ว
รอแม่
เดี๋ยวมีโดนัทมาจ้า
อย่าเหงานะไม่ได้ไลฟ์สดนานอย่าเหงานะดูละครแล้ว เครื่องเสียงมันคอสิแม่
กำลังค่ะ
ป้า
เดี๋ยวเด็กๆจะกำลังจะเช็คเพลงตอนบ่าย
เท่าไหร่ดิ
คนดู1,300คนจ้า
ใครเข้ามาเดี๋ยวแชร์ก่อน แชร์บอก
แชร์ก็ได้
เดี๋ยวแชร์ก่อน
แชร์เถอะแชร์หน่อยแชร์หน่อยเถอะ
แชร์บ้าง
ทำบ้างเห็นไหมล่ะ ลิตาชุดน่ารักจังเลย ชุดพี่ลิตาน่ะ
ขออนุญาตแชร์
เสื้อบอสเดี๋ยวไปใส่ที่ฟินขับค่ะเสื้อโตเกียว เสื้อสีขาวนี่ไหมใส่เป็นอะไรหรอขึ้นนี่
เป็นของโตเกียว
เสื้อโตเกียวเดี๋ยวไปให้บอสใส่ที่เราไปจะไปประชุมตอน 4 โมงเย็น
อ๋อ โอเคได้ นาริตามาดูครั้งแรกกำลัง ใช่ของพ่อ
แล้วนี่กำลังเดินเข้าประตูแล้วครับตอนนี้นะ
วันเขาประกอบไฟอยู่
ทดสอบเช็ค one two
แมน
โอ้โห
two ทดสอบเช็ค one two
สวัสดีนะคะสวัสดีนะครับ
two one two
ฉากมาแล้วนะ
ทดสอบ
ในห้างหลับอยู่
สวัสดีครับทำไมใส่แมสอ่ะ มีแต่แพ้นะแพ้นี่ดีดี รับ
ในห้างหลับอยู่
อันนี้กำลังติดตั้ง ระบบไฟแสงสีเสียงนะครับ
ทดสอบเช็ค one two
อันนี้กำลังติดแบบบอกแล้วรอบนี้เรา EP นี้เรายิ่งใหญ่มากๆเพราะว่า อย่างที่บอกว่า EP 44 นะครับ I Will Survive หรือว่า ผู้ยังไม่ตายนะครับตอน I Will Survive
one two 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 อ๋อมันต้องติดอันนี้ครับพี่อุ๊บไม่ขยับตรงปากครับ
สวัสดีจ้าคุณจุน ที่สูงแท้
เช็ค one two two
ให้ตัดมายัง
two
ไม่ใช่มาใช่ไหม นี่นะครับข้างบน
two
2,700นะครับสวัสดีครับ
ใครเข้ามาแล้วกดแล้วกดแชร์ให้หน่อยเด้อเอาลูกเดือนนะ คุณบอกว่าไงหนึ่งไม่มา เห็นไหม สวัสดีค่ะพี่ก่อนสวัสดีค่ะก่อนพ่อใครพ่อน้องอะไร น้องออมอะไร ออมอะไร ออมสิน จำว่าได้ โตเกียวรับ
ทดสอบเช็ค one two
พี่น้องซื้อบาทเด้ออีพี่ซีซีนี่เฮ็ดคาเฮ็ดแน่อยู่เด้อ
one one two two
ฉากมารถสี่ขั้นพุ่นอ่ะ
ทดสอบเช็ค
ฉากสี่คันนะรถน่ะ
มาละมู
one two hey hey
ฉากแบบ
two one two
ดุดในนิยาย
ทดสอบเช็ค one two เช็คเช็ค hey hey
เห็นบทเห็นบทบทเป็นไงลูก
hey one
บทยากไหม
one two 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 ทดสอบเช็ค one two
โอเคครับโอเคครับจริงเหรอเป็นอะไร ใช้บทจะใส่ เอามึงดู เห็นอะไรเห็นนั่น
อีพี่นี่
Life Love and Love เรื่องราวขับกระเทยแห่งหนึ่งในประเทศ ฟ้า พี่ออนอะไรเนี่ย
Check one two
มันมีฮันเมียนแต่สติกเกอร์อยู่
one two two ทดสอบ check one
รอตั้งแต่เช้ารอบอสไลฟ์สด
two
บทอะไรนี่อยู่
two A A A
มีระบบ
R R R check one two ทดสอบ check one two two
กูนี่
one one
นานละบทนานละบรรทัด
one two A A R R check one
รอในกลุ่มแล้วนะคะ
บินบอก
one two
บินมอเตอร์ไซค์บอก
A A one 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 two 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 A check one two ทดสอบ
รอบอสไลฟ์สดตั้งแต่เช้า
check one two A R
ตอนนี้อยู่ที่โรงละครแล้วนะครับละครตอนที่มีชื่อว่า
A one two
I Will Survive
two six
กูยังไม่ตายแต่กูยังหายใจอยู่
six six
มึงอย่าบังว่ากูจะ
six one two two check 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 one two ทดสอบ check one two
ตาย มีทั้งหมดกี่ฉาก นี่ 14ฉากนะครับ14ฉาก มีทั้งหมด14ฉากนะครับ ก็แฟนแต่งงานซะเลยอกหัก
เบอร์9เช็คทดสอบ check one two
หนีมาช้ำ หนัก มาพักอยู่โรบุรี อันนี้ศิลปินเฮาพี่น้อง ศิลปินเฮา ศิลปินเฮาซ้อมบทหนักจนว่าหน้าเขียวหน้าแหล่เบิดว่าถอดแมสเบิ่งก็ดู
เช็คทดสอบ
ถอดแมสเบิ่งก็ดู
เช็คทดสอบ check one two
อ๋อนั่นแหละอ๋อเป็นบัตรใช่ไหม แพ้อะไรแพ้แว แพ้แวหรอ เธอเป็นเรื้อรังนะนี่ ต้องโดนฉีดยา
อีกแล้วเข็มละเท่าไหร่นะเข็มละ3 บาท
ต้องเอายาชีวิตอย่าเอายาสิบอย่าเอายาประสิทธิวนะต้องเอายาชีวิต เสียบเข้าไปมันจะหายเลย เราไปถามดูคือยาชีวิต ในพี่ยูริน่ะ <coughs> พี่ยูริน่ะ เป็นไงบ้างรอบนี้ได้ข่าวว่าตบจูบของจริงได้ไปจุ๊บใคร
แม่นครับผมรอติดตามได้เลยว่าสิได้จุ๊บผู้ใดนะครับผมเพราะต้องเฮ็ดให้ได้เบิดสุอย่าง
หนูจะกล้าจุ๊บไหมล่ะลูก
อุ๊ยบ่กล้าต้องกล้าแล้วนะครับผม บ่กล้า
ทุกคนฝากความหวังไว้กับน้องยูริเพราะน้องยูริแสดงเป็นบทเยอะไหมนี่
จัด ตัวเด่นเลยล่ะครับผมตัวเด่นเลยครับรอบนี้ครับ
ตัวเด่นเลยเป็นพระเอกที
แมนครับ อุ๊ย
โอ๊ย
ว่าไป
โอ๊ยอ่ะบไดเออบไดเฮบไดเฮอ่ะบไดเฮ
เราติดตามได้เลยนะครับผมว่าน้องยูริสิได้ตบจูบ
รอบนี้มีความยากง่ายยังไงบ้างลูกใน EP ที่44
EP 44มันสิยากเรื่องเลิฟซีนครับผมบ่เคยเฮ็ดนะครับผม
อย่าบอกนะว่า ถอดเสื้อผ้าขึ้นเตียง
มีครับมีครับ
ป้าพี่น้อง ถอดเสื้อผ้าขึ้นเตียงให้ในระบาเนี่ย
<laughs> รอติดตามได้เลยครับผมพูดแต่เบาอยู่นี่ก็เขินแล้วครับผม
สวัสดีค่ะยังลูกสวัสดีค่ะพี่ยุ้ยหรือยังสวัสดีค่ะ บ้านหลึงกับไอ้ายครับเอื่อย รอ love scene อยากดูฉาก love scene จังเลย
อย่าให้
เสียวไหมนี่
เสี่ยวมากครับอย่าให้พี่ก้องกับคุณแน็กทดสอบครับ
กล่องแล้วเนี่ยเป็นบทยิ่งใหญ่เลยครับมื้อนี้
เฮ้ยไอ้กล่องแล้วแบบป๊อด
เป็นบทที่ยิ่งใหญ่
ใหญ่สุดใหญ่สุดในอะไรนะในพัทยา
ระยะ
เป็นอะไรบ่เป็นว่าสร้างบ่
เอา บอลก็รู้
เอ้า ก็ใหญ่สุดเนาะก็มาสร้างแล้ว
3ค่ะ เบอร์3ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8
อันนี้เป็นระบบจอ LED นะครับติดตั้งระบบจอ
เช็คเช็คเอ้ยโหล test test ได้ยินไหมคะ
พอแฟนแต่งงานฉันเล
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ยอกหัก
ตอนนี้นะคะก็อยู่
หนีมาช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสอง พี่ซีเกมเขาจำได้ไหม จำได้ไหมลูก จำได้ปะ เพื่อนเขินไอ สวัสดีครับเป็นยังไง คือถ้าแปลงเป็นเบิร์นดีแต่ระบบยังไง
อ๋อเราบทเป็นแบบ ก็ จะจีบีกินนิดนึงนะครับแบบว่าสายขอเงินสายตูดนะครับแล้วก็
ฮะ
ตกหลุมรักจริงๆ
เออ
มีบท จูบเอ้ย มีขอแต่งงานมีแบบอันนี้พร้อม
อ๋อ
บรรลุว่าท่านได้เห็นหน้าคนที่สิเหล็กน้ำเลย
ซ้อมไปนี่ สวัสดีครับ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  บทเยอะหรอซ้อมกันแบบ
ครับบอส
หูดับตับไหม ไอพี่แดนเซอร์นั่นนี่พี่แดนเซอร์พ่อนั่นนี่ เต้นแดนเซอร์รู้จักไหมแดนเซอร์น่ะ โตเกียวหลับพี่น้องโตเกียวหลับ ซ้อมบทพี่น้อง ซ้อมบทซ้อมบาท ซ้อมบทซ้อมบาท อย่าลืมซื้อบัตรนะครับวันนี้ สมาชิกเท่าไหร่แล้ว3,000ไปนี่ใกล้3,000ไป มันมีไหมบ่อยนี่
มันมีบ่สบาย
น้องยามติดน้องแต่ มันทิพย์ไม่ได้หมอสบายอยู่ตรงนี้น้องอีกน้องโตเกียว แต่รูปรวมสิรูปรวมที่ใหม่ล่าสุดอะไม่สวย วิดีโอ วิดีโอสิ
3 R R R 6 1 1
วิดีโอ พี่แอนนี่ไม่หลับสักจังลูก ไม่ต้องป่วยเนาะเรื่องอะไรอ่ะ เพลงอะไรอ่ะ ที่เจ๊ร้องนี่เหรอ เกาหลีได้เหรอไหนขอดูได้ไหมภาษาเกาหลีได้เหรอ
โอ้
ใช่ครับเกาหลี
พี่น้องน้องลิโอได้ร้องเพลงเล่นอีพี่นี่เป็นภาษาเกาหลีป้าด ตายแล้วบัดนี้จะได้สิ
อันนี้บอกได้ไหมนี่ บอกกันล่ะ
เอากับพี่เสียนเนาะบอกแน่เขาบอกเขาจะมาซื้อตัว
<laughs>
มันจะเงามันจะต๊อกนะ
น้องจะตอกอยู่
มันจะเงาต๊อกนะ
ร้องว่าไงบ้าง อ๋อเข้าใจ
จำได้ยังนี่ จำได้ยังนี่
<laughs>
กำลังมัดวันอยู่
คือบอกเปิดไอ้ทีบอกมันที
ต่างกันกับไข่อะไรมาก
เพจขายได้นี่
บัว
เพจค่าย
เวียนเพจใคร
ผมเอาผมไล่800แม่
เพจค่ายโตเกียว
มันจะที่คนเวียนเอ้ย
มันอยู่ที่ หน้าตาด้วยบางทีอะไรเงี้ย
แมน มันอยู่ที่คนถือกล้องนะบางทีนะ
EP 44นะครับบอกเลยว่า ขึ้นหนาว่าเถอะ อาจีแล้วคือว่าท่าคอ
<laughs>
อันนี้ก็คิดเรียกได้ไหม บริษัทหรือยังให้
อันนี้ดี
อันนี้ก็จะโอ้ย
ขึ้นหน้าแหลม
อันนี้ก็ปกติอยู่
เฮ้ยนี่หล่อมากเลยนะนี่
อันนี้เด้ เพราะถ้าผิวลงอย่างให้
เป็นตาล่องห่วง
อันนี้จะเป็นรถขนฉากพี่น้องตื้นเต้นอ่ะติดตั้งฉากแล้วก็สิเลิศ
เรา เชื่อเต็มสี
รับเสื้อกันแต้มสี
เขาส่งไปแล้ว ร่างกับแค่ปีตีมันนี่
ปิดครับเขาปิดเทอม
เขา
ใส่กับแค่ปีกันยัง
เชี่ยวหยองครับ
บอสเคยกินยัง
ว่าจะเอาอัน
อเมริกาโน่ hot hot อเมริกาโน่
สั่งสตาร์บัค
hot อเมริกาโน่
สตาร์บัค
hot black coffee ก็ได้
อันเดียวกัน
อันนี้มันจะง่าย
อันกาแฟทอน
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
สั่ง สั่งให้เขาทำไมเออกูจะกินเขากูเอามัน
อะไรกันกันกันโน่
เดี๋ยวเขาจะกินเองมันมีแบบพรีเมียมอยู่
พาไปดูพ่อไปดูเวทีก่อน
มาอย่างมาให้น้องคนมา
บอกนะ เดี๋ยวพ่อจะพาไปดูเวทีพ่อเป็นยังไงนะลูก เวทีพ่อก็มีแอร์นะไม่ร้อนแดดนะสวัสดีครับอาจารย์เป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรหรอก
One two A A one two ทดสอบเช็ค one two A
จิ้ม
A
จิ้มลิงซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเอ้ย
A A one
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
A ทดสอบเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับเช็ค one two A A one two
เราจะเปิดเราจะยกผับฟินขับไว้ที่นี่นะฮะ
<laughs>
ชื่อเช็ค
ซื้อใส่ป่ะนี่
อาจารย์นักดนตรีขอรับ
เอามาใส่ในพี่นี่
20เช็ค
กระจกป่ะอันกลมๆนะ
มันต้องใช้แหละมันเข้ากับธีมมาก ใช่ไหม
ผมว่าเนาะ
อาจารย์ดำ
เอามาใส่เนี่ย
แมน
อาจารย์ดำ
เอา
อาจารย์ดำ
ซื้อไปของห้าเดี๋ยวห้ากดเอง
ดำ ผู้ใดร้องเพลงเลย ผู้ใดร้องอย่างเลย
ใครพูดอะไร
ไปเรื่องไหนนะ
สวัสดีครับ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 ลูกสวัสดีครับ
อาจารย์ดำ
จานเหยียบกระเดื่องนะ
ผู้หำน้อย
กระเดื่อง
ไปลองพี่คนมา
ไปเรื่องไปเรื่อง เนี่ย
แม่ห่างรับอยู่
ทางชมวิว
ได้ไหม หนึ่ง หนึ่งหนึ่งบอก สอง
ร้องเพลงอะไรครับ ร้องเพลงอะไรดีครับ
สาม
เป็นแขก ไป เพื่อนบ้าน
บอก
ผมมาช่วย แม่
บอก
ปกติถ้าใช่ตรงนี้เขาจะไม่ร้องแต่
ไม่สร้างหรอบอก ของมึงเนี่ย
พื้นเด็กพื้นเด็กอะไร
ไม่ค่อย
เพลงแกมันมีแต่เพลงแบบ อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยาก
สวัสดีครับผมผู้บริหารหน่วยมาตรวจงานครับ
อันนี้ข้างหลังลูกไปดูห้องแต่งตัวพ่อไหมคะ ห้องแต่งตัวพ่อไหมคะ
เฮ้ยโสกันแห้งกันเนาะ
ห้องแต่งตัวพ่อ เมื่อไหร่
คนดู 4,400 ครับ
เออ
ผมจับกล่องยังไงคนเบิ่งขึ้น200เลยหลายคนอันตี
แผ่นดินไหวนี่หัวใจอาย
ไม่น้องไปทางร้านได้
อันข้าวเหนียว
สร้างหรอ
น่าจะสั่ง
อย่าขวางหน้าไม่บันนี้
ฟังกูถึงคนนี้
ถือ
โอเค
นาริตะก็จะขึ้นเวทีกับพ่อ มารับมาลัยพรุ่งนี้
นี่ไงออกเวทีทางนี้นะให้น้องมาดู
ออกตรงนี้ลูกออกแสดงตรงนี้ออกตรงนี้มาค่ะ แล้วก็จะมายืนร้องตรงนี้ค่ะ เราก็จะยืนตรงนี้นะคะ
บางบางครับ
เต้น เต้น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 ตรงนี้เราก็จะยืนร้องตรงนี้
จานดำมักเสียงนี่
โอเคไหมครับ
บางๆโลดบ่
จะเอาเงินตรงนั้นพอได้เงินเสร็จปุ๊บถึงมาเราก็จะไปช้อปปิ้งโอเคไหมครับ
ไปที่ของเล่น
เขาจะมารับอะไรนะพรุ่งนี้น่ะ แล้วก็จะไปซื้อของเซ็นทรัลใช่ไหมไปซื้อของเล่นใช่ไหม บ้านหนึ่งมาคือแหลมมาสวยสิ
มืออื่นก็ลืม
แต่ว่าอยู่อันวิลาอีกคนหนึ่ง แล้วโตเกียวไว้เราจะวิ่งกันนี่ โตเกียวไม่อยากคน
แห้ง
โตเกียวอยู่นั่นไม่นกแล้ว
นะโอเคเอาตามแล้วครับ
โตเกียวนอนหลับ
มาเห็นมาดู
อยู่กับแม่นกนะครับทุกคน
กดที่ตอนนี้ไม่
FC ซื้อบัตรหรือยังครับ เขาจะยังไม่คุ้นชินกับสถานที่พ่อก็เลยพามาดูก่อนว่าเขาต้องเจออะไรบ้างแล้วสถานที่เป็นประมาณไหนบ้าง
อะไรนะ
พี่ๆอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างหน้าตา
อีกตัวหนึ่ง
หน้าเขาหน้าตาเป็นยังไงบ้างเขาก็จะต้องทำความรู้จักกับพื้นที่ก่อนพาเดินสถานที่ดูรอบๆก่อน
ตัวไหนเป็นหลัก ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เป็นหลักก่อน เจ
พรุ่งนี้เรามีโชว์ใหญ่ค่ะโชว์จาก หัวหน้าผู้นำทีมงานดัง
ตัวไหนเป็นหลัก
แมบ
โอเคสลับสายกันเนี่ย
โกดังแมบ
สลับกันไหมเนี่ย แล้วอีกตัวหนึ่ง
คนบ้านหนึ่งน้อง
รู้แล้ว
อันนี้กำลังติดตั้งระบบแสงสีเสียงนะครับ กำลังติดตั้งระบบแสงสีเสียง พี่น้อง 4,400 ท่านซื้อบัตรไปอย่าลืมซื้อบัตรนะครับวันนี้แล้วพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันนี้มีเวลาซื้อบัตรอีกวันหนึ่งนะครับ
โอเคครับมา
มีเวลาซื้อบัตรอีกแค่มือนี้นะพี่น้อง
โอเค มา ช้าหนึ่งเร็วหนึ่ง ช้าหนึ่งเร็วหนึ่งใครอยู่ยูริเทียนไปเทียนไม่หัวเลย
ปาร์ตไม่มีกล่องเหรอทุกวันนี้ เลยเหรอ ขนลุกมากเราจะได้ใช้ไม้ใหม่แล้ว ดีอกดีใจจังเลยกับโตเกียวมิวสิกไลฟ์สตรีมมิ่ง EP ที่44เราจะมีไมค์ที่ชัดแล้ว พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีมาช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสอง เนี่ยไฟเครื่องเสียงเราแน่นตึบๆพรุ่งนี้ใครมาดูหน้างานเข้ามา มอบอะไรได้นะครับ ไม่มีขายบัตรนะครับพรุ่งนี้หน้างาน นาลงละครผู้ใดมากนี่บ่มีขายบัตรพี่น้องเป็นห้องสตูธรรมดาทรง ออกนะครับ สวัสดีครับผมมะม่วงจากบ้านฮักอะไรไม่เป็นแต่แซ่ครับวะ สมบอก